สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับครูโชติอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องถอดแมสก่อนจะได้คุยกันรู้เรื่อง อ่าวันนี้มาเจอกับคุณครูโชติอีกครั้งหนึ่ง คุณครูโชติไปได้ไอศครีมมาใหม่ เห็นเขารีวิวกันไหมว่าต้อง pre-order สั่งจองซะด้วย ไอศครีมวอล Viennetta จริงๆแล้วไอศครีมตัวนี้นะครับมันมีมานานมากแล้วตอนคุณครูเป็นเด็กคุณครูก็ได้เคยได้กินแล้วครั้งหนึ่งมาแกะวันนี้ครูโชติก็เลยเฮ้ยไปเจอมา ซื้อมาลองดูดีกว่ารสชาติจะเหมือนเดิมไหม พอเวลาแกะแล้วนะครับโอ้โหเขาห่อมาดีมากนี่หน้าตามัน เหมือนกับก้อนเค้กเลย นี่สวยงามมากข้างๆเป็นริ้วๆด้วย นี่ดูเป็นชั้นๆนี่ดูด้านนี้ ด้านนี้เห็นไหมครับว่าในแต่ละชั้นของเค้ก เค้กไอติมนะครับเค้กไอศกรีมมันจะเป็นชั้นของช็อกโกแลตอยู่เป็นชั้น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 ซ้อนกันไป โอเค งั้นวันนี้เรามาลองชิมกันดีกว่าเมื่อกี้แอบตัดไปนิดนึงดูว่าเป็นชั้นไหม มาลุยกันเลยครับ ตัดไปที่ชั้นช็อกโกแลตตรงๆเลย อือ เออหกไหมหกไหมอุ้ย นี่ ดูครับ เป็นชั้นช็อกโกแลตเลย มาเรามาชิมกันดีกว่า อืม อือหือ กลิ่นวานิลา อุ้ย หอมมาก อร่อยมากด้วยครับ มากินไอติมกัน